เธอกินบ้างดิ
เออนายกินบ้างดิ นายจ้าบอยู่คนเดียวเลยนะให้เรากินบ้างลูกชิ้นร้านไหนวะ
หลวงจงเพื่อน
ลวงจงหน้าโรงเรียน
โอเค
สุดเลยเพื่อน
ว่าเกมนี้กูชนะแน่
อ่ะเงียบหน่อย สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ครูมีเรื่องมาแจ้งนะคะ อีกสามวันเราจะสอบปลายภาคกันนะคะ
ฮะอีกสามวันสอบ
ข้างหลังเสียงดังอะไรกัน
สวัสดีครับ
ไม่ครับไม่ครับ
อ่ะใครที่ยังค้างงานอยู่ให้นักเรียนเคลียร์งานให้เรียบร้อยนะคะ จะได้กลับบ้านเตรียมตัวไปอ่านหนังสือสอบกันนะคะ
ค่อยสอบได้
อีกสามวันจะสอบแล้วทำยังไงดีเพื่อน
กูมีแผนเพื่อน
ได้เพื่อน โอ้มาเลยได้นี่
สวัสดีเพื่อน
ยังไงวะแผนยังไงวะเพื่อน
ไปขโมยข้อสอบเว้ย จากห้องวัดผล
ขโมยข้อสอบวะ
ใช่เพื่อน
ใช่ไหม ว่า เราทำยังไงดีล่ะ
นายมีแผนป่าวะเพื่อน
เรามีสิคือว่าเราจะขโมยข้อสอบที่ห้องวัดผล
เราจะเข้าไปขโมยข้อสอบ ที่ห้องวัดผลและจะพรางตัวด้วยการใส่ชุดสีดำ
โอ้ยเพื่อนวัดผลไม่น่าได้ว่ะเพราะว่ามันมีกล้องเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนหรือนายมีแผนที่ดีกว่านี้วะ
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่าเพื่อน เวลาเก้านาฬิกาครูสมรผ่านมาถึงศาลพ่อแก่ เวลาเก้านาฬิกาสิบนาทีครูสมรผ่านมาถึงหน้าอาคารหนึ่ง เดี๋ยวเราอะเอาตาปูไปโรยตรงทางที่ครูจะผ่านใช่ไหมเดี๋ยวถ้าว่าครูลองมาดูยางล้อรถอะเดี๋ยวให้เพื่อนอีกคนนึงอะไปขโมยข้อสอบ
อุ้ยยางแบนนะตะปูมาจากไหนเนี่ย คนกำลังรีบๆจะเอาข้อสอบไปส่งเลย
อ้าวครูรถเป็นอะไรครับ
รถครูยางแบนน่ะน้องไม่รู้โดนตะปูตรงไหนมา
แล้วกัน ผมว่าเนี่ยต้องไปร้าน
ช่วยครูเอาไปร้านหน่อยได้ปะล่ะ
ได้ครับ
แล้วมันต้องเปลี่ยนยางไหม
ได้ครับประมาณสามร้อยกว่าครับ
โอเคโอเค
ทำไรอ่ะ
หรือว่าเราจะเอาวิธีนี้ดีวะ ใครที่นั่งใกล้อรุณที่สุดให้ลอกคำตอบจากอรุณและส่งคำตอบมาด้านหลัง ดีขึ้นลูกดีขึ้น
หยุดก่อนครับนักเรียน แต่งตัวให้เรียบร้อย ใส่เสื้อให้เรียบร้อย ตรง ไปได้
ครับ
ทำอะไร
เปล่าครับครู ตีว่าเราหน่อยได้ไหม
ได้
กูบาของอะไรเนี่ย